ตอนนี้อยู่ที่อู่เบนซ์บางปูนะครับ มาดูของ ช่างเดชนะครับ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะรถคันนี้เข้ามาด้วยอาการก็คือ น้ำมันเครื่องรั่วนะครับผม จากบริเวณรอบฝานะฮะก็เป็นตัว W210 ครับผมช่างครับตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับผมกับรถนะฮะตอนนี้ลูกค้า
กำลังจะเปิดฝาสูบครับ
ให้เราบริการเรื่อง อันนี้เปิดฝาสูบนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาตามนะฮะดูในเรื่องของการบริการของอู่เรานะครับ ผมทีนี้ช่างครับลองดูนะฮะว่าสองคันที่จอดอยู่ทางนู้นทำอะไรบ้างครับผมรบกวนช่างนิดนึงฮะลองแนะนำให้ทางFC ได้รู้นิดนึงฮะว่าอู่เราทำอะไรบ้างครับ ผมที่เบนซ์บางปูครับ คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะฮะก็รอคิวนะครับ รอต่อจาก <coughs> W210 นะครับ คันนี้จะเป็นบล็อกเครื่องตัว
202
W202 นะครับ
ครับผม
รถ2ระบบนะฮะมาด้วยอาการอะไรครับทางช่างเดชครับผม
มาด้วยอาการแบตเตอรี่ไม่เก็บไฟครับ
แบตเตอรี่ไม่เก็บไฟนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของการ เช็คในส่วนของตัวระบบไฟด้วยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับอู่ของ เบนซ์บางปูนะครับ ตรงพื้นที่ของบางปูนี้นะครับ